มาก
ภูเรือครับผม อุทยานภูเรือ หมอกเยอะมากครับ
อุ้ยหนูเสียดายอ่ะไม่ได้ถ่าย
ต้องเปิดไฟตัดหมอกนะครับอย่างนี้ถึงจะมองเห็น
หนูก็ถ่ายสินี่
มองด้วยสายตาคนนี่มองทัศนวิสัยในการมองเห็นนี่ระยะประมาณไม่เกิน15 เมตรนะครับ ดูดิดูดิ <laughs> นึกว่าขี่รถตอนกลางคืนเลยครับนี่ ตอนนี้ทัศนวิสัยในการมองเห็นประมาณ ไม่เกิน10 เมตรครับ <laughs> ดูดิ โอ้โห แบบสวย เหลือ5 เมตรนะครับทัศนวิสัยในการมอง
อุ้ย
ว่าไหนเห็นไหมถ้าไม่มองดีๆนี่ เรียบร้อยแล้วนี่มันมีที่กั้นนี่ <laughs> มองไม่เห็นเลย
เลี้ยวซ้าย
โอ
ลาน้กลางเต็นท์ยอดภูเรือต้องเดินไปอีก1 กิโลเหรอ
แม่เอาจะเที่ยวอีกรอบไหม
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ แล้วเลี้ยวขวา
ต้องเปิดไฟวิ่งได้นี่
อู้
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
มองไม่เห็นถนนเลย
ระวัง
ว้าย
มุ่งหน้าทางตะวันตก แล้วเลี้ยวขวา
อยู่
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
ในโทรศัพท์นี่มองเห็นอยู่นะครับ แต่สายตาคนนี่ม
อ๋อมันต้องขับรถขึ้นไปเนี่ยเราต้องจอดรถตรงนี้แล้วเอารถเขาขึ้นไป
องไม่ค่อย เห็นเท่า เห็น มองไม่เห็นเท่าโทรศัพท์นะครับ โอ้โห
ป้าเราไปจอดรถ
เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยว